บางท่าไปให้ทางฝั่งขวาครับไม่ล้ำหน้าครับผมก็ไม่ยกครับโอ้ ทันไหมครับ โอ้โหทิ้งยาวข้ามฝั่งเลยครับ โอ้ สิบเข้าแปดออกครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับบางท่าเปิดเกม โอ้โหล้ำหน้าครับ ล้ำหน้า เสียวินาทีครับ ทำที่เปิดเกม ทีมเราไหมครับสิบแปด หมายเลขสิบครับ โอ้ จะหมุนเลยครับ หมายเลขสิบฟรีคิกครับ เอาละครับท่านที่สิบเอ็ดครับ อยู่ในสิบครับ โอ้โหจะลอดขาครับ